สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวมี สิบ ท่าในการออกกำลังกายหน้าท้องนะคะ แบบยืนมาให้ทุกคนลองนะคะ ดาวเคยทำหลายคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าหลายคนเนี่ยชอบมากๆเลย วันนี้นะคะก็เลยมาอัปเดตเป็นรูทีนใหม่ให้ทุกคนได้ทำตามกันนะคะ คลิปนี้บอกเลยค่ะว่าทำแล้วนะคะ รู้สึกแน่นอนว่าหน้าท้องของเราเนี่ยเมื่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ยบอกเลยค่ะว่าแค่ สิบสี่ วันนะคะ คุณก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ค่ะ หน้าท้องนะคะจะกระชับขึ้นลีนขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่าแรกของเราค่ะ ยกขึ้นนะคะ เฉียงข้างละสามทีนะคะ เวลาทำให้เราเกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ แล้วก็การหายใจเนี่ยเราจะหายใจออกตอนที่เรายกเท้าขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำท่าละ สามสิบ วินาทีนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำต่อๆกันเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ทุกคนไม่ถึง สิบ นาทีค่ะวันนี้ มาต่อไปนะคะจะเป็นท่าแทงเข่ากันบ้างนะคะ เป็นท่าลันช์นะคะ บวกกับแทงเข่าขึ้นมา ท่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำทีละข้างนะคะ ไป หายใจออกตอนแทงเข่าค่ะ ยกเข่าขึ้นสูงๆเลยนะคะ เราจะได้ใช้แรงจากหน้าท้องของเราจริงๆเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับข้างค่ะ มาสลับข้างนะคะ ไป ท่านี้ทรงตัวดีๆนะคะ ใครที่รู้สึกว่าจะล้มนะคะ ให้เรามองไปที่พื้นจุดเดียวค่ะ เราจะเริ่มรู้สึกว่าทรงตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ แทงเข่าขึ้นมาสูงๆเลย ใช้แรงจากหน้าท้องเยอะๆ วันนี้นะคะ เน้นหน้าท้องแบบหลักๆเลยเนาะต่อไปนะคะ ท่านี้ต่อเลย สอง สอง นะคะ แล้วก็เตะหนึ่งค่ะ บิดสองครั้ง เตะข้างหน้าหนึ่งครั้งนะคะ ทำทีละข้างค่ะพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราสลับข้าง มาค่ะ สลับข้างนะคะ อย่ากลั้นหายใจ เกร็งหน้าท้อง หายใจออกตอนเตะนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านี้จะยากนิดนึงนะคะ เป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะท้าทาย แต่ลองทำดูนะคะ ส่วนใครที่ทำไม่ได้จริงๆเนี่ย แค่ยกเข่าทีละข้างก็พอนะคะ ใครที่ทำไหว กระโดดขึ้นมาเลยค่ะ เวลาลงนะคะ เอาปลายเท้าของเราลงก่อน เพื่อลดแรงกระแทกที่เข่านะคะ ต่อไปจะเป็นท่า Wood Chop นะคะ ท่านี้โดนหน้าท้องข้างๆดีมากเลยค่ะ หายใจออกตอนยกมือขึ้นนะคะ ต่อไปสลับข้าง อีกแค่ไม่กี่ท่านะคะ เราก็จะทำเสร็จแล้วค่ะ ท่าต่อไปค่ะ Ab Twist กันก่อนนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็เป็น Side Crunch นะคะ สี่ครั้งเหมือนกัน ทำสลับกันไปนะคะ ท่าต่อไป ท่านี้เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ แล้วก็บิดซ้ายขวาค่ะ ค่อยๆลงนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ อันนี้เนี่ยก็เป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แนะนำให้ทำให้ครบสักสามรอบค่ะ ถึงจะเห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ ส่วนใครที่ทำเสร็จแล้ว ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาออกกำลังกายทุกๆวันที่ช่อง Fit Kab Dao นะคะ